ท่านครับเรือลีโอมาจอดในเขตของเราครับท่าน
บุก เข้าไป เรือมันอยู่ในเขตบ้านผมเนี่ยคุณมายุ่งอะไร
มันทั้งควรจะเป็นของผมคุณดูพระอาทิตย์ที่มันขึ้นทางไหน
ก็พระอาทิตย์ขึ้นบ้านคุณมาตกบ้านผม
เถียงอะไรอ่ะ
เถียงเรื่องเรือลีโอครับท่าน
ก็มันคว่ำเลนเฮ้ย
นั่นก็ เครื่องเครื่อง
ลีโอเบียร์ถูกคอถูกใจ
แผล ฝีผิวหนังอักเสบและมีหนองนึกถึงทีซีไมซินชนิด ointment มีตัวยาเทตราไซคลิน
เอนเซนเจลมีตัวยาไดโคลฟีแนคบรรเทาอาการอักเสบปวดข้อและกล้ามเนื้อเอนเซนเจล
เฮ้ยเข้าไปนิดนึง จะเอ๋ เฮ้ยแรง เทรน เอส สี่ มันแรงจริงๆเทรน เอส สี่ Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง นาข้าวนากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องแน่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
เหมือนเดิมค่ะคุณภาพต้องมาก่อนยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่คุณค่าสมุนไพรแท้จากธรรมชาติช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรงและที่สำคัญเรื่องกลิ่นปากไม่มีค่ะ
ดอกบัวคู่ยาสีฟันที่ผู้ใช้บอกต่อ
การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยทำให้มีสุขภาพดีค่ะ และที่ขาดไม่ได้
บีทาเก้นไงคะ
และรู้ไหมทำไมแม่ถึงให้ลูกดื่มบีทาเก้นทุกวัน
เพราะนอกจากคุณค่าของนมบีทาเก้นยังมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อร่อยไหมลูก
อร่อยจุใจ
บีทาเก้นบีทาเก้นบีทาเก้นพลานามัยของทุกคนในครอบครัวดื่มบีทาเก้นทุกวัน
ข่าวดีสำหรับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์โชกุบุสึโมโนกาตาริทุกประเภทเพียงคุณลอกสติ๊กเกอร์สีเงินข้างผลิตภัณฑ์นำมาติดลงบนไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนมาที่ปนฟเก้าบึงทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองจับรางวัลครั้งแรกเดือนเมษายนในรายการลุ้นข้ามโลกผู้โชคดีประจำสัปดาห์จะได้รับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทหรือแพ็กเกจทัวร์ไปศึกษาวัฒนธรรมที่ประเทศจีนทุกสัปดาห์รีบส่งก่อนคุณอาจเป็นผู้โชคดีรับปีกระต่ายก่อนใคร
ของขวัญปีใหม่กับยอดขายทะลุเป้าจาลอยเฮนรี่อัลบั้มพิเศษลอยอินคาเฟ่กับบทเพลงพิเศษสวดขวัญปีใหม่
มามาวนน้ำกัน เอามามาวนน้ำกัน ปีใหม่สงกรานต์บ้านเรา มามาวนน้ำกัน
และน้ำตามดแดง ร่วมฉลองความสำเร็จกับอัลบั้มพิเศษลอยอินคาเฟ่จาลอยเฮนรี่ทุกแผงแล้วมือนี้ป๋าแดกเรคคอร์ด เอ็ม โอ เอ็ม
สงสารกันหน่อย สงสารหัวใจ
จะเผยผิวแต่ละที ปราณีหัวใจกันบ้าง Citra Beauty Lotion
I'm big and I'm bad. No one makes me sad, 'cause I'm so big and so bad. Happy, happy baby mine.
แป้งเด็ก Baby Mine
Baby mine.
ทำไมเสื้อสกปรกถึงมีกลิ่นเหม็นคะ
เพราะในคราบสกปรกมีแบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่น ต้องใช้สูตรขจัดกลิ่นสิ้นคราบของบรีสใหม่ครับ
อืม สะอาดจังเลยค่ะ
หอมจัง
I'm big and I'm bad. No one makes me sad, 'cause I'm so big and so bad. Happy, happy baby.
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก Baby Mine
Baby mine.
ตั้งแต่ใช้เทอร์โบพลัสเนี่ย ดีนะ รถผมเนี่ยไม่ต้องซ่อมบ่อย พอไม่ต้องซ่อมบ่อย ก็เลยมีเงินเหลือ
เฮีย ให้ติป
พอเงินมันเหลือ
ไม่ต้องทอน
อะไรมันก็ดีขึ้น
ใหม่ Castrol Turbo Plus Pick Up น้ำมันเครื่องรถกระบะโดยเฉพาะ คุ้มครอง คุ้มค่า
แม่ไม่รู้หรอกค่ะว่า บัตรนี้มีประกันชีวิตให้ด้วย
แล้วคุณล่ะ จะเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตมีเดียไทยพาณิชย์ให้คุณมากกว่าบัตรเครดิต
พิเศษสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้ รับบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาท กรมธรรม์ประกันชีวิต เอ ไอ เอ และประกันสุขภาพจาก เอ เพ็กซ์ ฟรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ สองห้าหก สองเก้าเก้าเก้า
ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ชีวิตของชนชาวจีน สืบทอดกันมากว่า สามพัน ปี และเชื่อกันว่ามีความแม่นยำสูง สินแสพันวัฒน์พันวิชาติกุลถอดหัวใจไขความลับสวรรค์และแนะนำเคล็ดการดำเนินชีวิตในเทปชุดทำนายดวงชะตา สิบสอง นักษัตริย์จีน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
รู้จังหวะที่ดีมีสติก็ลิขิตชีวิตได้
วางแผงแล้ว สิบเก้า ธันวาคมนี้ Media Mix เอ็ม โอ เอ็ม จัดจำหน่าย
และแล้วอาการเต้นก็เริ่มระบาดกันอีกครั้ง
ยอดรักขอลาก่อนแล้วขาดแล้วร่างลาจากกัน เธอไม่ใช่คู่ฉัน ต้องลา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 ของกัน ไม่รักฉันก็ไม่งอ ไม่ขอร้อง
แจ็คธนพลกับอัลบั้มคนชอบเต้นสองวันนี้เริ่มเต้นกันทั้งเมืองแล้วพิเศษสุดกับปกใหม่ในอัลบั้มคนชอบเต้นหนึ่งทั้งเทปและซีดี M Star เอ็ม โอ เอ็ม
ลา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 ของกัน
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวานอร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยมีเหลี่ยม
ระบบเบรก เอ บี เอส แบบสี่เซ็นเซอร์ ควบคุมการทำงานทั้งสี่ล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์คันแรกของเมืองไทย Hilux Tiger ใหม่กระบะ จี โอ เอ ออสแรมแหล่งกำเนิดแสงคุณภาพแห่งเยอรมัน
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง นาข้าวนากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องแน่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
ถอดความผิดหวังทิ้งไป สวมหัวใจสู้ สู้ต่อไปคนสู้ชีวิต
ฉลามบุก
ชอบเสือชอบไทเกอร์อยากจะแกร่งต้องแกร่งแบบเสือกางเกงในแอปเปิลรุ่นไทเกอร์ใหม่มีมากสีหลายแบบให้คุณเลือกใส่ได้มากกว่า Apple Tiger กางเกงในพันแกร่งของคุณ
อาการใหม่ของผู้ชายคนนี้
โอ้ยกะโหลกจะแตก
โอ้ยกะโหลกจะแตก โอ้โอ้ยกะโหลกจะแตกเธอเห็นฉันเป็นตัวตลก ฉันคิดไม่ตกโอ้ยกะโหลกจะแตก ปวดหัวปวดตัวปวดใจ คิดยังไงก็คิดไม่ออก
ออสโอภาสออกอาการล่าสุดทุกแผงแล้ววันนี้ M Star M O N
ไม่ออกว่าฉันผิดอะไร
มาดูปลาแล้วไม่เห็นมาสนใจปลาเลยมาสนใจอะไรเนี่ย
เพราะผมก็ดูปลาอยู่นี่ไงครับ
ไม่ใช่ดูปลาเนี่ย คือว่ามันหมดตาก็เลยเอาไปใส่ให้ใหม่
ขอบคุณจ้ะตาแต่ใหม่มาที่เกาะนี้ต้องตั้งเมื่อไหร่คะ
เพชรตาปลาสองร้อยล้าน
สนับสนุนโดย
ปลาอะไร โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห
ตำส้มตำทั้งที่ต้องตำให้ ดีต้องมีฝีมือ
ไทยชูรส
ตำส้มตำได้ดีผู้คนจะอิ่มมีตำดีก็ได้ดี
ไทยชูรส
ตำส้มตำถ้าตำไม่ดี
ส้มตำตำ
ดีไม่ดีจะถูกตำ
ส้มตำตำส้มตำ
คุณแม่ขาผู้น้อยหนีบมือ
ไทยชูรสอร่อยแบบไทยๆ
Amazing Thailand ไม่เคยขาดเบียร์สิงห์
เมื่อเกิดอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อ ใช้เอนเซนเจล มีตัวยาไดโคลฟีแนคซึมซาบเข้าสู่กล้ามเนื้อได้เร็วเอนเซนเจลทาเบาๆบรรเทาอาการปวด
เฮ้ยเข้าไปนิดนึงจะเอ๋ เฮ้ยเทรน เทรน เอส สี่ มันแรงจริงๆ
เทรน เอส สี่ Extra Turbo เพิ่มพลังแรงเกินคาด
รถโซ่รุ่น World Cup คอบอลเห็นแล้วมันเคี้ยว
Russell
หัวครอกหัวครอกอย่ารวงผู้ชายละขี้ลวงหัวครอก ผู้ชายละขี้ฮอกอย่ารวงผู้ชายละขี้ลวงหัวครอก
การกลับมาของนักร้องสาวอนาคตไกลดวงจันทร์สุวรรณี
รักกันไม่ไหม พี่ชายห้าวน้องดำคำยิ่งดูยิ่งงาม
อัลบั้มผู้ชายหัวครกหัวครกทุกหัวหาดบ้านไทย เอ็ม โอ เอ็ม ช่วยกันขายผู้ชายหัวครก
เหมือนคางคูดมันน่าตุด
ผมสลบอยู่ห้าวันเต็มๆรอดตายมาได้ก็เพราะบัตรใบนี้แหละครับ
แล้วคุณล่ะจะเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตมีเดียไทยพาณิชย์ ให้คุณมากกว่าบัตรเครดิต
พิเศษสมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกนี้รับบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่น บาทกรมธรรม์ประกันชีวิต เอ ไอ เอ และประกันสุขภาพจาก Apex ฟรี สอบถามรายละเอียดได้ที่ สองห้าหก สองเก้าเก้าเก้า
Take off อ่าพร้อมแล้วลุยครับ อ๋อทำไม ประเทศที่คุณไปประเทศอะไรครับ
สนับสนุนรายการโดย
ฉันใช้ยันมาท้าไปทุกทุ่ง นาข้าวนากุ้งรุ่งเรืองทุกวัน เครื่องเล่นกำลังเหลือล้นสุดยอดเครื่องยนต์ของคนสู้งานลุย
ยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งาน
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวานอร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยมีเหลี่ยม
ยิ่งค้นคว้าเรายิ่งค้นพบที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรสมุนไพรเข้มข้นช่วยยับยั้งผมร่วงบำรุงเส้นผมใหม่ให้แข็งแรงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสำหรับผมร่วงเรื้อรัง
No one else but you and I underneath the golden sky. All we want, no need to talk.
สิงโกไลท์เบียร์เบาๆแต่สะใจในรสชาติ
อันแน่
จ๊ะเอ๋
ไม่ต้องหลบเลย
แหมก็มันไม่มีเวลาไปทำนี่คะ
ผิดกฎหมายเห็นเห็น
ไม่ต้องเล่นซ่อนหากับคุณจ่าอีกต่อไปทำประกันภัยตามกฎหมายบังคับไม่ถูกปรับแน่นอนด้วยความเป็นห่วงจากคุณตำรวจและกรมการประกันภัย
จ๊ะเอ๋ขอเล่นด้วยคน
ขอต้อนรับสู่ความมหัศจรรย์ในโลกของงานแสดงสินค้าตกแต่งบ้านมหัศจรรย์ในสินค้ามหัศจรรย์ในราคายิ่งใหญ่ฉลอง ยี่สิบ ปี งานบ้าน เก้าเก้า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมนี้ณสนามกีฬาหัวหมาก
ทำไมเสื้อสกปรกถึงมีกลิ่นเหม็นคะ
เพราะในคราบสกปรกมีแบคทีเรียทำให้เกิดกลิ่น ต้องใช้สูตรขจัดกลิ่นสิ้นคราบของบรีสใหม่ครับ
อืมสะอาดจังเลยค่ะ
หอมจัง
ที่สุดของแม่ไม้หมอลำ
อยู่ ต้องตอนละแกนอยู่แปรไปอยู่ต้องตอนละแกนอยู่แปรไปลมพัดสีเป็นห้วยในพัดไปไว้ต้องอยู่
ที่สุดสิบก่อนลำบ่ซ้ำแบบ
แสนนาลายเมื่ออายนี้ไกลลับตา น้องนี่นะ
บานเย็นรากแกนสูตรแม่ไม้หมอลำทั้งเทปซีดีวิดีโอเทปและวิดีโอซีดีคาราโอเกะมือนี่ขายนัวทั่วประเทศ
เต้าหู้ตราเกษตรคุณภาพคู่ความอร่อย